สวัสดีค่ะมาพบกับช่องของอ้ออีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะจะทำต่อจากคลิปเคลมประกันโควิดวิริยะประกันภัยนะคะอ้อทำเบี้ยประกันก็คือ 399 แบบเจอจ่ายจบนะคะ ได้รับค่าชดเชยจะ เป็น 50,000 บาทนะคะ และมีค่าชดเชยรายวันให้ 500 บาทต่อคืนค่ะ ตามใบกรมธรรม์เลยนะคะ จากคลิปที่ผ่านมานะคะ ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาแลกเปลี่ยนข้อมูลและตอบข้อมูลเพิ่มเติมให้ วันนี้นะคะจึงอยากนำคอมเมนต์ที่น่าจะเป็นประโยชน์มาให้ดูกันนะคะ เนื่องจากมี หลายๆท่านที่มาตอบคอมเมนต์ด้านล่างนะคะในคลิป แล้วก็มีการมาแลกเปลี่ยนกันนะคะว่าคำตอบที่สอบถามเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่มาให้ข้อมูลอ้อเลยนะคะ ไปดูกันเลยนะคะว่ามีคำถามอะไรบ้างค่ะ ค่ะสำหรับคำถามแรกนะคะ ก็คือยื่นนานไหมคะกว่าจะได้ก็ ขอบคุณข้อมูลจากคุณแมนนะคะ คือ ยื่นส่งเอกสารเสร็จถ้ามีอีเมลหรือข้อความส่งมาว่าได้รับเอกสารแล้วนะคะ รออีกประมาณ 3-5 วัน แล้วจะมีเจ้าหน้าที่ของประกันโทรมาสอบถามรายละเอียดต่างๆนะคะ หลังจากนั้นก็สามารถเข้าเช็คสถานะได้เลย และรอไปจนกว่าเงินจะเข้าบัญชีค่ะ ของพี่เขาใช้เวลาประมาณ 11 วัน นับตั้งแต่วันที่ยื่นส่งเอกสารจนเงินเข้าบัญชี นับรวมเสาร์อาทิตย์ด้วยค่ะ แต่ยังใช้เงินไม่ได้ รอ clearing check ไปอีก จะช้าจะไวก็ขึ้นอยู่กับธนาคารนั้นๆนะคะ การดำเนินการก็จะคล้ายๆกันกับของอ้อเลยค่ะ เวลาของอ้อรอประมาณ 15 วันประมาณนี้ค่ะ ค่ะคำถามต่อไปนะคะ แบบเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนต้องไปเอาไหนครับ ก็คือ ตามลิงก์ที่อ้อให้ไว้ใต้คลิปนะคะทุกคนอ้อจะให้ลิงก์เป็นเหมือนเขาทำรายละเอียดไว้แบบ มีตัวอย่างด้วยนะคะ ในการกรอกข้อมูลแล้วก็มีช่องทางการติดต่อนะคะ เวลาเราเช็คสถานะ เราก็สามารถดูได้ผ่านไลน์ของวิริยะนะคะ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะคะ แต่ว่าถ้ามีใคร หาไม่เจอนะคะ ก็สอบถามมาได้อีกใต้คลิปนี้เหมือนกันนะคะ ค่ะ ข้อ 3 นะคะ ผลตรวจ RT-PCR คนละโรงพยาบาลที่รักษาใช้เคลมได้ไหมคะ คำตอบนะคะก็คือเคลมได้ค่ะ ขอแค่เป็นผลตรวจจากโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ขอบคุณข้อมูลจากพี่ที่มาคอมเมนต์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะสำหรับในข้อ 4 นะคะ มีพี่มาคอมเมนต์ว่าอยากทราบเหมือนกันครับว่าสามารถใช้ผล ATK ในการเคลมได้ไหม ทางประกันเขาว่าไงบ้างครับ สำหรับคำตอบนะคะก็คือการเคลมประกันโควิดจะต้องใช้ผลตรวจ RT-PCR เท่านั้นนะคะในการเบิกเคลม ส่วนผล ATK ไม่สามารถใช้ได้ แนะนำนะคะสำหรับท่านที่ติดโควิดแล้วมีประกัน ถ้าไปโรงพยาบาลจะต้องยอมเสียเงินค่าตรวจ PCR เองค่ะ เพราะตอนนี้โรงพยาบาลไม่ตรวจให้ฟรีแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลที่พี่มาคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะคะ ค่ะข้อ 5 นะคะ ในใบกรมธรรม์วิริยะ ไม่มีหมายเลขกรมธรรม์ต้องทำอย่างไร ตอนทำประกันเขาส่งให้ทางอีเมล สำหรับข้อมูลนะคะก็คือคนที่ทำประกันโควิดแล้วไม่ทราบหมายเลขกรมธรรม์นะคะ ทางประกันเนี่ยจะตรวจจากเลขบัตรประชาชนให้ได้นะคะ แล้วก็หรือสามารถโทรสอบถามที่บริษัทประกันได้นะคะ ถ้าติดต่อได้ในช่วงนั้นอะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะ ในบางกรณีนะคะ ข้อ 6 เขาจะสอบถามมาเกี่ยวกับว่ากลัว กรมธรรม์เนี่ยสิ้นสุดก่อนที่จะได้รับค่าชดเชยไหมอะไรประมาณนี้นะคะ ก็บางคนนะคะไปตรวจ PCR ก่อนวันที่จะ สิ้นสุดกรมธรรม์ประมาณสัก 3-5 วันนะคะ ก็จะไม่มั่นใจว่าจะสามารถเคลมประกันได้หรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นข้อมูลที่พี่เขามาคอมเมนต์ว่าการเคลมประกันจะนับจากวันที่ผลการตรวจเชื้อออก เช่น ไปตรวจวันที่ 11 แต่ผลออกวันที่ 12 เราจะยึดวันที่ 12 เป็นหลัก ก็คือ ถ้าประกันหมดวันที่ 15 ค่ะ แล้ว ผล PCR เราออกวันที่ 12 ใช่ไหมคะ ประกันก็ยังสามารถเคลมได้อยู่นะคะ เพราะว่ายังอยู่ในช่วง ประกัน แล้วก็ ผลของเชื้อค่ะออกในระยะช่วงประกันนะคะ ค่ะสำหรับข้อ 7 นะคะ การดำเนินการก็คือติดต่อทางออนไลน์หรือไปตามศูนย์สาขาใกล้บ้านนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือสำเนาบัตรประชาชน หน้าสมุดธนาคาร ผล RT-PCR ใบรับรองแพทย์นะคะ ในกรณีที่เป็น Home Isolation ไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ ข้อมูลก็จะประมาณนี้ค่ะ ค่ะสำหรับข้อ 8 นะคะ การกักตัวรักษาที่บ้าน ได้เงินชดเชยรายวันด้วยไหม หรือได้เฉพาะในโรงพยาบาลกับโรงแรมนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากคุณหงตั๊กบ้านสวนนะคะ ที่เขาแจ้งว่าจากที่โทรสอบถามเจ้าหน้าที่ของวิริยะ เขาบอกว่ารักษาตัวที่บ้านไม่เข้าข่ายจ่ายเงินชดเชยรายวันนะคะ ยังไงก็ลองโทรเช็คกับทางเจ้าหน้าที่ของวิริยะอีกทีได้นะคะ ค่ะ ข้อ 9 นะคะ ประกันโควิดวิริยะ ตัวเบี้ยประกัน 439 ได้ไหมคะคำว่าได้ไหมคะ น่าจะเป็นประมาณว่าเคลมได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ ขอบคุณข้อมูลจากคุณ จิตรดานะคะ คุณจิตรดานี่น่าจะเป็น คนให้ข้อมูลที่เยอะมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ประกันราคา 439 คือประกันโคม่าค่ะ มีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะมาก เช่น ต้องมีการเต้นของหัวใจเท่าไหร่ ต้องอยู่ในห้อง ICU กี่วัน และที่สุดคือเสียชีวิต และส่วนมากเบิกไม่ได้ แต่สามารถเบิกค่าชดเชยได้ ถ้ามีใบรับรองแพทย์ว่ารักษาตัวในโรงพยาบาลค่ะ ข้อ 10 นะคะ ตรวจเช็คแล้วรอการพิจารณาแบบนี้กี่วันคะ สถานะถึงจะเปลี่ยน ให้นับจากวันแรกที่ยื่นประกันนะคะ เช่น ส่งเอกสารวันที่ 11 ให้นับวันที่ 12 เป็นวันแรก ทางประกันจะทำจ่ายไม่เกิน 15-18 วันทำการ ไม่นับวันหยุดนะคะ
ค่ะสำหรับข้อมูลนะคะก็มีประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมข้อมูลนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องอ้อด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ